หัวใจสำคัญของการเล่น Valorant คือการสื่อสารครับ การสื่อสารที่ตรงและเข้าใจ
คือทีมเวิร์คครับ แล้วก็เข้าใจ map และ agent ในเกมทุกตัวทุก map
ถ้าเป็นเป้าหมายสำหรับการแข่งครั้งนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ทีมของผมแล้วก็น้องๆ เพราะน้องๆในทีมของผมเนี่ยเฉลี่ยอายุค่อนข้างจะน้อยแล้วก็อยากให้น้องๆได้ประสบการณ์ในการแข่งครับก็สำหรับการเตรียมตัวสำหรับเป้าหมายอ่ะคือทีมของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะคุยเน้นคุยกันเยอะแล้วก็เน้นฝึกซ้อมคุยกันอยู่ด้วยกันทำให้มันเป็นทีมมากกว่าเดิมครับ
เป็น หนึ่งในสามครับตัวแทนไทยไปแข่งในรายการ ซี ต่อไปครับ
ยังไงก็จะเป็นที่หนึ่งในไทยให้ได้
เรื่องความมั่นใจมีร้อยผมให้ให้ร้อยเลยครับ
ก็สำหรับไม้เด็ดของทีมผมคือการเล่นที่หลากหลาย flexible ไม่ว่าแบบจะด่านอะไรเรามีแทบจะทุกแผนเลยครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเชียร์มาตลอด แล้วก็หวังว่าปีนี้ทีม สี่เจ็ด Gaming จะทำไปจนถึงระดับ ซี แล้วก็ World ให้ได้
สิ่งที่ท้าทายที่สุดก็คือผมว่าตัวเราเองครับที่แบบ เราไม่รู้ว่าเราจะทำได้ดี ตามที่เราหวังหรือเปล่าในการแข่งครับ
ฝากถึงคู่แข่งทั้ง สิบห้า ทีมนะครับถ้าประมาทเราก็เตรียมตัวโดน
คู่แข่งที่คิดว่าเป็นทีมที่น่าจับตามองของรายการเนี้ย
แน่นอนว่าต้องเป็นทีมเซอร์เซียครับ เพราะว่าเขาเคยไปแข่งในระดับ World มาแล้วครับ
ก็อยากจะบอกเพื่อนว่าทำให้เต็มที่ครับเราเดินมาไกลมากแล้วทำให้เต็มที่กับรายการนี้ครับ